Makes me living.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
Movie Chic ค่ะ
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตหนังใหม่ๆ
ใช่แล้ว แล้วซึ่งตอนนี้นะคะ การการต้องมาลาค่ะ
น้ำหวานทัชนันกิตวงศ์ค่ะพวกเราอยู่ที่
วันนี้ แอริสเชียงใหม่
เชียง
ใช่แล้ว ซึ่งที่นี่นะสวยงามมากๆ
เออฮะมีบรรยากาศแบบ
ใช่ไหมคะ
work อะมีน้องแกะน่ารักน่ารักดูสิ
ใช่มี
มันน่ารักมากเลย
มีให้เราแบบ ถ่ายรูปใช่ไหม
เออฮะมาถ่ายรูปได้นะ
Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight. 'Cause it's always a good time.
Good morning and good night. I wake up at twilight.
It's gonna be alright. We don't even have to try. It's a good
นอกจากนี้พี่หวานรู้ป่ะที่นี่มีคาเฟ่ด้วยสำหรับแบบนั่งบรรยากาศชิลๆใช่ไหม
ก็แบบนี้ไง เออฮะ
อืม
โกโก้ก็อร่อยนะ เรามากินแล้ว
ใช่แล้วเรียบร้อยนะคะ
<laughs>
นอกจากนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาบอกว่ามีร้านอาหารด้วย สิ่งอำนวยความสะดวกเยอะแยะเลยคนไหนสนใจนะคะ
อือหือ
สามารถ
มาได้
มาได้ที่
ถ้า ที่ที่หางดงถึงเปล่ายังไม่ถึง
หางดง
ขับรถมาแถวแถวโลตัสหางดง แล้วก็บิ๊กซีหางดงถึงสี่แยกสะเมิงเลี้ยวมาเลยค่ะ เลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆประมาณ
ใช่แล้ว
สองร้อย เมตรก็ถึงแล้ว
ใช่แล้ว
อยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือ อ่า
ใช่ค่ะสำหรับซึ่งที่เรามาวันนี้นะ เรามีหนังอัปเดตใหม่
ใช่อัพมีอัปเดตอะไรบ้างอะคะ
ใช่ค่ะวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ มีหนังเข้า ห้า เรื่องด้วยกัน
อ่าฮะ
มีหนังต่างประเทศ สาม เรื่องจอนเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหนุ่มรูปหล่อ
ดอนคือ อุ๊ย
ที่แบบว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้perfect เลย เขามีด้านมืดของตัวเอง แล้วเขาไปพบรักกับสาวสวยสุดจิ้นคนหนึ่ง
อ้าว <laughs>
เมื่อซาตานนะคะมาพบกับนางเอกจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องไปติดตามกันนะ นอกจากนี้นี่มีมี The World's End ด้วย แล้วก็
เป็นยังไงอะ
The World's End เป็นเอ่อคล้ายๆกับว่าเป็นแก๊ง เป็นแก๊งไม่เชิงเป็นวัยรุ่นค่ะ เป็น
อ่าฮะ
เป็นรุ่นใหญ่แล้วตะเวนกิน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร สิ่งมึนเมาทั่วราชอาณาจักร ยู เอส เอ
โอเคแล้วเรื่องต่อไปล่ะคะ
นั่นแหละอีกเรื่องก็เป็น Carrie ค่ะ Carrie เป็นหนังเอ่อต่างประเทศสยองขวัญ
โอ้ยนะ
สำหรับคนไหนที่ชอบนะ
แล้วมาหนังไทยบ้าง
หนังไทยมีสองเรื่อง
อ้าว
มีรวมพลคนลูกทุ่งเงินล้าน
อ๋อ
ใช่ มันจะมีการรวมเอาเอ่อนักร้องลูกทุ่งของประเทศไทยเราเนี่ยเอามารวมกันเป็นหนัง comedy ค่ะ
อ๋อ
อืมแล้วก็อีกเรื่อง
อ่ะ
น่าสนใจมาก
น้ำหวานรู้เลยว่าเรื่องอะไร
ๆ ใช่ โอ เอ็ม จี
Oh my god อะไรนะ
คุณผีช่วย
เออ มันเป็นหนังที่แบบว่าสหมงคลฟิล์มเมเอ่อสหมงคลฟิล์ม และก็
Workpoint
เออ Workpoint ที่แบบว่าสองสององค์กรเนี้ยมาร่วมกันทำหนังที่สุดระทึก
ใช่
ทั้งขำทั้งน่ากลัวอะไร
เยอะแยะ
ผสมปนเปและที่สำคัญมีนางเอกหนังที่แบบว่าชั้นนำของประเทศไทยอ่ะ
มากมาย สองคน
คุณตุ๊กกี้และคุณคริสหอวังมาแสดงในเรื่องนี้นะคะ ที่เป็นในเรื่องของประมาณแบบว่า
เป็นบทบาท
ใช้ชีวิต
ร่วมกัน
เหมือนในร่างเดียวกันแบบนี้ปะ
ใช่เพราะว่าในเรื่องเนี่ยคริสเอ่อเป็นผี แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับตุ๊กกี้นั่นแหละ
อ๋อ
ใช่
อะจะเป็นยังไงไปดูตัวอย่างภาพยนตร์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ แบบว่าน่าติดตามจริง ๆนะคะ ไปเลย
เอาแล้วเพื่อนพี่ไปไหนแล้วครับเนี่ย
บ้าพี่มาคนเดียว
คนถ้าเห็นผีมันต้องมีความผูกพัน
พ่ออย่างเงี้ยต้องผีถ้วยแก้วชื่ออะไร
ชื่อบี
ตายยังไง
รถชน
แค่อักษรเดียวเนี่ยเอ็งเดาถูกเลยเหรอ
เขายืนบอกอยู่ข้างๆเนี่ย ป้าสวยอ่ะเอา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 ชุดนี้เดี๋ยวฉันบอกไปให้ มันเป็นกระดาษ
แล้วพี่ไม่อยากรู้หรอกว่าเขาตามพี่มาทำไม
วิญญาณบีอยู่ที่นี่ค่ะ
ไปหลอกเด็กเธอไป
น้องจำไว้นะมันก็ต้องนำวิญญาณเพื่อนน้องเนี่ยเข้าร่างให้ได้ถ้าร่างเขาสลายไปเขาก็จะกลายเป็นผีเร่ร่อนสิงร่างน้องไงแน่จริงก็เอาฉันออกจากร่างสิมึงมาอาศัยร่างกูอยู่ทำไมเฮ้ยอย่าคิดว่ากูอยากอยู่มากนะร่างเนี้ยเตี้ยก็เตี้ยจมูกก็บีฟันก็เหยินนมก็แบนตูดก็แบน
คุณหาว่าผมทำให้บีเป็นแบบนี้
บางทีเขาอาจจะอยากให้ฉันตายตายไปเลยก็ได้
ผมบอกให้กลับไปไง
นมชนกัน
ชื่อพี่ยานนี่มาจากเอ่อมียานทิพย์มีจิตสัมผัสใช่ไหมคะ
พี่เกิดยานนาวา
ถ้าเกิดตลิ่งชันนะคะ
ลิง
ถ้าเกิดบางกรวยอะคะ
กลวย
บางกะปิ
ปิ
โอ้ยพอแล้ว
เป็นไงคะทั้งตุ๊กกี้ทั้งคริสหอวังสวยมากหรือเปล่า
โอ้ยในเรื่องเนี่ยจะเป็นบทบาทที่ตุ๊กกี้จะได้แต่งตัวสวยที่สุดเท่าที่เคยแสดงมานี่
ก็
แต่งเป็นคริสนั่นเอง
หนังพวกนี้จะเข้าเมื่อไหร่นะคะ
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ คนไหนสนใจก็ติดตามรับชมได้ที่ Major Cineplex เชียงใหม่ได้เลย
และถ้าใครไม่อยากจะไปเสียตังค์อะไรมากมายดูหนังแพงๆบัตรหนึ่งก็แพงแล้วนะอะไรอย่างนี้ ทางเรามีจัดให้เลยสำหรับนักศึกษาที่น่ารักน่ารักของเรานะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับนี่ แปดสิบแปดจุดห้า มอบโชคค่ะ ในช่วงต่อไปนี้นะคะจะเป็นใครที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีจากทาง Major Cineplex เชียงใหม่ใครกันนะไปติดตามกันเลยค่ะ
thirty thousand feet above the city.
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วงของ แปดสิบแปดจุดห้า มอบโชคนะคะใครที่มีสติกเกอร์แบบนี้เอาไปติดไว้ที่รถหรือโน้ตบุ๊กหนังสืออะไรก็ว่าไปน้ำหวานเห็นปุ๊บรับรองว่าคุณจะได้ นี่เลยบัตรชมภาพยนตร์นะคะฟรีทันทีที่ Major Cineplex ค่ะและในตอนนี้นะคะน้ำหวานก็จะไปมอบโชคให้กับน้องๆนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะโดยที่ มอบสติกเกอร์แบบนี้ก็เอาไปติดไว้เลยนะคะแล้วน้ำหวานเห็นก็จะมอบให้เลยและในช่วงท้ายรายการนะคะก็จะไป พบกับผู้โชคดีของวันนี้ค่ะจะเป็นใครไปติดตามกันเลยค่ะ
thirty thousand feet above the city where I fell in love with you. And fading concrete skyline brings an urban brand new day, and the chances here in love.
และตอนนี้นะคะน้ำหวานก็ยืนอยู่ที่หน้าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะจะมามอบสติกเกอร์แบบนี้ให้กับน้องๆนักศึกษาคณะนี้กันแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมเอาสติกเกอร์ตรงเนี้ยเน้นย้ำไปหน่อยให้เอาไปแปะให้เห็นชัดๆนะคะน้ำหวานเห็นที่ไหนแจกให้ถึงที่นั่นเลยทีเดียวค่ะ
Anywhere, my love.
นี่ค่ะ เราเอาสติกเกอร์มาแจกให้ฟรีนะคะ อย่าลืมเอาไปติดกันนะ เอาให้เห็นชัดๆค่ะ แล้วเราจะไปมอบโชคให้ถึงที่เลย โชคของเราที่จะมาแจกให้ทุกอาทิตย์นั้นก็คือบัตรชมภาพยนตร์ฟรีที่เมเจอร์นะคะ ติดให้เห็นได้ชัดนะคะที่รถก็ยิ่งดีเพราะว่าเราจะไปแจกบัตรเมเจอร์ฟรีดูหนังฟรีนะคะที่นั่น
ครับผม ครับ แจกตอนนี้เลยเลยได้ไหมครับ อยากได้
<laughs> พูดว่าอะไร
เลยแจกแจกตอนนี้เลยได้ไหมครับ
แจกตอนนี้ แจกตอนนี้ได้ไหมคะโปรดิวคุณผู้ชมจะยอมหรือเปล่า แจกตอนนี้ <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ เอาไปติดไว้เนาะที่รถแล้วเราจะไปแจกให้เลย แจกทุกอาทิตย์ค่ะ ยังไงก็ได้อยู่ดี
ถ้าเกิดถ้าเกิดไปเจอที่รถแล้วตัวไม่ได้อยู่ที่รถอะครับเอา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 ตัวหนังใส่ไว้หน้ารถนะครับช่องช่องเก็บของนั่นนะครับ เดี๋ยวกลัวเสียโอกาสครับกลัวเสียโอกาส ครับ
และในตอนนี้นะคะ น้ำหวานก็จะไปหาผู้โชคดีว่าของวันนี้จะเป็นใคร ตามมาเลยค่ะ นี่ เจอแล้วแต่เจ้าของ <laughs> ไม่อยู่ และในตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของ แปดสิบแปดจุดห้า มอบโชคแล้ว คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ กติกาง่ายๆของเราคือเอาสติกเกอร์นะคะ ไปแปะไว้ที่ท้ายรถแบบนี้ ถ้าเราเห็นที่ไหนหรือว่าเจอที่ไหน เราก็จะมอบบัตร Major Cineplex ชมภาพยนตร์ฟรีเลยทันทีค่ะ และก็หรือว่าคุณผู้ชมไม่สะดวกที่รถนะคะ ก็สามารถเอาไปติดไว้ที่โน้ตบุ๊ก หรือว่าหนังสือสมุดอะไรก็ได้ที่แบบว่าน้ำหวานเห็นชัดๆง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะแจกให้เลยทันทีเมื่อเจอนะ และในวันนี้ก็หมดเวลาของน้ำหวานแล้วล่ะค่ะ ก็ไปเจอกันในช่วงต่อไปได้เลย สวัสดีค่ะ เย้ ขอยินดีด้วยกับคนที่
ได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีของเราไปนะคะ
กติกาก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เพียงแค่คุณผู้ชมนักศึกษาทุกคนมีสติกเกอร์
ใช่
แปดสิบแปดจุดห้า
<laughs> เราไม่มี
เอาไปติดไว้
ไม่มีของจริง
เจอพวกเราที่ไหนแจกให้ฟรีที่นั่นอะไรอย่างนี้เออ
ถูกต้องค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงไปแล้ว เราก็ต้องขอขอบคุณ
สถานที่ถ่ายทำแห่งนี้ค่ะ แอริสเชียงใหม่
ใช่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะคะแล้วก็
ใช่บรรยากาศสวยๆ อะไรอย่างนี้
แล้วก็ขอขอบคุณ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
CMRUCHannel
เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
แล้วก็สามารถติดตามผลงานของเราได้ที่ Movie Chic Fanpage ด้วยนะคะ
ตรงนี้เลย แค่แดน
ค่ะยังไงก็วันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Well.